สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องนักวิทย์คิดเลขก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์กันต่อเลยค่ะ เจนได้รับเงินเดือน 15,000 บาท หากต้องส่งให้แม่ทุกเดือนเดือนละ 6,500 บาท เจนจะเหลือเงินใช้ส่วนตัวเท่าใด และคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ข้อนี้หา2อย่างเลยนะคะ นอกจากหาจำนวนเงินแล้วยังหาด้วยว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มหากันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องหาก่อนว่าเงินเดือนใช้ส่วนตัวของเจนเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะคะ ในเมื่อรายรับของเจนนะคะมีอยู่ 15,000 บาทต่อเดือนนะคะ รายจ่ายของเจนก็จะมีแน่ๆเลยก็คือ 6,500 บาทก็คือให้กับคุณแม่นั่นเอง เราก็ต้องนำ 15,000 นะคะ ลบ 6,500 ลบกันเลยนะคะ 4 อันนี้ก็ 10 5 14 8 ก็จะได้ 8,500 นะคะ 8,500 เนี้ยก็คือเงินใช้ส่วนตัวของเจนนั่นเอง เราได้แล้วนะคะว่าเงินใช้ส่วนตัวของเจนเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ก็คือเหลือ 8,500 บาทนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็ถามอีกว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์จากอะไรจากเงินที่ได้รับต่อเดือนนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมาหาก่อนว่า 1% เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องนำเงินที่ได้รับนะคะ 15,000 บาทมาหารด้วย 100 หารกันปกติเลยนะคะ ก็จะได้เหลือ 0 1 ตัวก็นำขึ้นไปนะคะ ก็จะได้ 150 นะคะ 150 เนี่ยก็เท่ากับ 1 ส่วนนะคะ หรือว่า 1% นั่นเอง เท่ากับ 1 ส่วนหรือว่า 1% ของรายรับ 15,000 บาทนั่นเองนะคะ เมื่อเราทราบ 1 ส่วนหรือว่า 1% แล้วเราก็สามารถที่จะไปหาได้แล้วว่า 8,500 เนี่ยมันเป็นกี่ส่วนหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง 1 เท่าเท่ากับเท่านี้ แล้วกี่เท่าจะเท่ากับเท่านี้ เราก็ต้องนำไปหารกันนั่นเองค่ะ นำ 8,500 ตั้งแล้วหารด้วย 1% นะคะ 150 จะได้เท่าไหร่เนี่ย 107 น่าจะเป็น เดี๋ยวลอง 6 ดีกว่านะคะ ลองมาคูณข้างนอกก่อน 39 ไม่ได้ละ ถ้างั้น 5 ละกัน 25 7 ถ้างั้นก็น่าจะเป็น 5 ก่อนนะคะ 5 ได้ 750 ก็ลบกันเลยนะคะ ได้ 100 ก็นำ0มา เท่าไหร่เนี่ย 150 9 6 150 คูณ 7 7 5 35 ก็จะเกินนะคะ ถ้างั้นก็เป็น 6 6 ก็คือ 900 ลบกันก็จะเหลือ 100 นะคะ ดังนั้นก็จะต้องใส่จุดตรงนี้แล้วก็เติม0นะคะ ก็จะเท่ากันเหมือนเดิมก็คือ 6 แล้วก็ 900 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ 6 6 ไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ โจทย์ข้อนี้ ก็จะเท่ากับ 56 นะคะ จะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็น 56.67 ละกันนะคะ เปอร์เซ็นต์นั่นเอง นี่ก็คือคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราวงให้สักหน่อย นี่นะคะ เขาบอกว่าเงินใช้ส่วนตัวเหลือ 8,500 บาท คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็น 56.67 นะคะ เปอร์เซ็นต์จาก 15,000 บาทนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ